อันว่ากถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งวรรคอันบัณฑิตกำหนดแล้วด้วยคนพาลอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าเรื่องแห่งบุรุษคนใดคนหนึ่งอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งพระราชาผู้เป็นใหญ่ในแว่นแคว้นชื่อว่าโกศลพระนามว่าปเสนทิด้วยนั่นเที่ยว ซึ่งบุรุษคนใดคนหนึ่งด้วยตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าทีคาชาครโตรติดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าอันว่าพระราชาผู้เป็นใหญ่ในแว่นแคว้นชื่อว่าโกศลพระนามว่าปเสนทิเสด็จขึ้นแล้วสู่ช้างเชือกหนึ่งชื่อว่าบุญริกตัวมีอวัยวะทั้งปวงขาวตัวอันบุคคลประดับแล้วและตกแต่งแล้วย่อมทรงกระทำซึ่งการประทักษิณซึ่งพระนครด้วยอานุภาพของพระราชาใหญ่ในวัน แห่งมหรสพวันหนึ่ง ครั้นเมื่ออาชญาเป็นเหตุยังมหาชนให้ลุกขึ้นแล่นไปเป็นไปอยู่อันว่ามหาชนผู้อันพระราชบุรุษทั้งหลายบอยอยู่ด้วยวัตถุทั้งหลายมีก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้นหนีไปอยู่แม้ยังคอให้เป็นไปรอบแล้วย่อมแลดูนั่นเที่ยว ได้ยินว่าอันว่าผลนั่นเป็นผลแห่งทานอันพระราชาทั้งหลายทรงถวายดีแล้วย่อมเป็นอันว่า ภริยาของบุรุษพูดถึงแล้วซึ่งยากแม้คนใดคนหนึ่งยืนแล้วที่พื้นมีในเบื้องบนแห่งปราสาทอันประกอบแล้วด้วยชั้นเจ็ดเปิดแล้วซึ่งบานแห่งหน้าต่างบานหนึ่ง แลดูแล้วซึ่งพระราชาเที่ยวหลบไปแล้ว อันว่าหญิงนั้นปรากฏแล้วแก่พระราชาราวกะอันว่าพระจันทร์เต็มดวงแล้วเข้าไปแล้วสู่ระหว่างแห่งเมฆอันว่าพระราชานั้นเป็นผู้มีพระทัยเนื่องเฉพาะแล้วต่อหญิงนั้นเป็นราวกะว่าทรงถึงแล้วซึ่งอาการคืออันตกไปจากคอแห่งช้างเป็นทรงกระทำแล้วซึ่งการประทักษิณซึ่งพระนครพลันเสด็จเข้าไปแล้วสู่ภายในแห่งวังตรัสแล้วกอามาตย์ผู้มีความคุ้นเคยคนหนึ่งว่า อันว่าปราสาทอันเราแลดูแล้วในที่โน้นอันท่านเห็นแล้วหรือดังนี้อันว่าอามาตย์กราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพพระเจ้าข้าอันว่าปราสาทอันพระองค์ทรงแลดูแล้วในที่โน้นอันข้าพระองค์เห็นแล้วดังนี้อันว่าพระราชาตรัสถามแล้วว่า อันว่าท่านได้เห็นแล้วซึ่งหญิงคนหนึ่งในปราสาทนั้นหรือดังนี้อันว่ามานั้นกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพอันว่าข้าพระองค์ได้เห็นแล้วดังนี้ อันว่าพระราชาตรัสแล้วว่าอันว่าท่านจงไปจงรู้ซึ่งความที่แห่งหญิงนั้นเป็นหญิงเป็นไปกับด้วยสามีหรือไม่มีสามีดังนี้ อันว่ามาตนั้นไปแล้วรู้แล้วซึ่งความที่แห่งหญิงนั้นเป็นหญิงเป็นไปกับด้วยสามีมาแล้วกราบทูลแล้วแก่พระราชาว่า อันว่าหญิงนี้เป็นหญิงเป็นไปก็ด้วยสามีย่อมเป็นดังนี้ครั้งนั้นครั้นเมื่อพระดำรัสว่าถ้าอย่างนั้น อันว่าท่านจงร้องเรียกซึ่งสามีของหญิงนั้นดังนี้อันพระราชาตรัสแล้วอันว่ามานั้นไปแล้วกล่าวแล้วว่าเนท่านผู้เจริญ อันว่าท่านจงมาเถิดอันว่าพระราชาย่อมทรงร้องเรียกหาซึ่งท่านดังนี้ อันว่าบุรุษนั้น